คันชลประทานแตกที่บ้านมูโนะเรารับปากผู้ใหญ่ไว้เราจะปิดคันให้เสร็จก่อน 7 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น
เนี่ย เริ่มจากนะครับก็คือว่าจะเห็นนะครับว่าเราได้มีการตอก sheet pile ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อเราตอก sheet pile เนี่ย sheet pile เนี่ยก็จะเป็นแกจากนั้นนะครับเราก็ขนแกเบียนนะครับ เอาไปวางหน้า sheet pile
ทีนี้นะครับหัวใจของการ ปิดกั้นลำน้ำตัวนี้นะครับก็คือว่า เราจะต้องถมนะครับถม ดินนะครับ ออกไปนะครับอย่างน้อย6 เมตรนะครับโดยเราทำการปัก sheet pile จำนวน2ข้าง แล้วเดี๋ยวเรานะครับ จะตอก sheet pile ปิดให้เป็นรูปตัว U นะครับช่วงหนึ่งประมาณ6 เมตรหลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการใส่กล่องแล้วก็ถมหินไปเรื่อยๆนะครับจนเต็ม เมื่อเราได้ฐาน6 เมตรแล้วเนี่ยนะครับ หมายความว่า เดี๋ยวเรานะครับจะเอารถนะครับที่ทำการตอก sheet pile เนี่ยมายืนบนนี้ แล้วช่วงของ แขนของรถนะครับอยู่ที่ประมาณ14 เมตร เราสามารถที่จะเอื้อมนะครับเอื้อมเนี่ยไปตอก sheet pile ได้ ทีนี้นะครับหลักสำคัญก็คือว่าอย่างน้ำมันมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะต้องทำการนะครับ ตอก sheet pile เป็นช่วงๆนะครับช่วงละ6 เมตรตรงนี้นะครับดูขั้นตอนของการตอกนะครับตัวนี้เป็นหัวไวโบรนะครับหัวไวโบรเนี่ยก็จะทำการคีบสังเกตดูนะครับไวโบรเนี่ยมันจะสามารถหมุนได้ แล้วมันมีการสั่นนะครับแล้วก็ คีบนะครับตัวนี้ มันเหมือนคีมนะครับเราก็คีบก่อนที่ไปเจาะเนี่ยเรามีการปรับนะครับเพื่อให้หัวเนี่ยปากคีบเนี่ยมันจับได้ถนัด พอจับถนัดปุ๊บนะฮะแขนเนี่ยนะครับแขนเนี่ยมันยืดเต็มที่ได้14 เมตรแต่ถ้าความยาวของ sheet pile มากมันจะไม่ถึง14 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นหลักสำคัญก็คือว่าถ้าเราสามารถ ให้แขนของการตอกเนี่ย ยื่นนะครับไปตรงจุดที่เราสามารถตอกได้ตรงนี้นะครับเราก็สามารถตอก sheet pile เป็นแนวได้ อย่างดูอย่างนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้เนี่ยยื่นออกไปเต็มที่นะครับเต็มที่ที่สุดแล้วประมาณ14 เมตร ทีนี้ฐานตรงนี้นะครับความยาวของช่วงเนี่ยมันประมาณอยู่ที่เกือบ30 เมตรนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้อง ทำฐานนะครับตอก sheet pile เป็นช่วงๆนะครับช่วงละ6นะครับ2ช่วงก็12นะฮะ12 เมตร ทีนี้ ถ้า12 เมตรเนี่ย ตัว มันก็ไปอยู่ประมาณกลางๆนะครับของทำนบเนี่ยแขนของ sheet pile เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะยื่นปักไปฝั่งโน้นทีนี้หลักในการทำตัวนี้นะครับเราต้องทำให้น้ำเนี่ยมาผันตรงกลางให้ได้ จะสังเกตดูนะครับนะ เห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้นะครับทีละ6 เมตรนะฮะ6 เมตรเพื่อให้แขนเนี่ย sheet pile ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนได้นะครับแต่เราก็ปักไปก่อน การปักนะครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้วนะครับเราจะทำการผันน้ำให้อยู่ตรงกลางให้ได้นะครับโดย เราจะถมหินแล้วก็เอาเครื่องจักรไปวางแล้วก็ต่อ sheet pile ไปอีกฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเกิดการกัด ตัวนี้นะครับมันคือผมบอกเลยนะมันเร่งกับเวลาสุดๆเลยนะครับนะคิดดูแล้วกันนะประมาณ เกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับเรายังถมไม่เต็มเลย แล้ว ตรงนี้นะครับมันลึกมากนะครับเราจากการที่เราอย่างดูแล้วเนี่ย ลำน้ำเนี่ยลึกอยู่ประมาณเกือบ8 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องการตอก sheet pile ตอนนี้เราจะกั้นเป็นคอกนะครับคือตอกขวางก็ใส่ทั้งหินทั้งทรายลงไปจากประสบการณ์นะครับก็คือว่าถ้าเราใส่หินไปอย่างเดียวนี่มันหายเพราะอะไรครับเพราะว่า sheet pile เรามันน้อย นะพอ sheet pile น้อยเนี่ยหินเนี่ยบางส่วนมันจะร่วงไปในช่องของ sheet pile นะครับเพราะฉะนั้น เราจะเอา big bag เนี่ยนะครับ มาวางไว้ข้างๆ sheet pile ก่อนนะครับวางไว้ข้างๆคอกก่อนเพื่อให้รูมันน้อยจากนั้นนะครับก็ใส่ แกเบียนแล้วก็หินไปด้วยแล้วยิ่งดึกนะครับคนงานก็ยิ่งกลับหมดแล้วตอนนี้คือไม่มีใครเหลือนะครับตอนนี้เหลืออยู่หน้างานก็ประมาณไม่ถึง10คนนะครับตอนนี้ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งคนก็ยิ่งกลับของก็ยิ่งหมดแล้วน้ำมันของไอตัวแมคโครก็จะหมดด้วยนะครับ แล้วผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะครับคือมันตื่นเต้นบ้านะและสังเกตดูนะฝั่งตรงข้ามน้ำก็กัดไปเรื่อยกัดไปเรื่อยนะครับทีนี้เราต้อง วันนี้นะครับเรากะว่าเราไปยืนแล้วก็เราจะเอา sheet pile นะครับไปปักฝั่งตรงข้ามแล้วก็ผ่านน้ำตรงกลางแต่ปรากฏนะครับมันไม่ไหวจริงๆนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามน้ำก็ยิ่งกัดไปเรื่อยกัดไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานแข่งกับเวลาตอนนี้ตีหนึ่งกว่านะครับตีหนึ่งกว่าคนก็เหลือไม่ถึง10นะครับอาจจะเหลือประมาณ 7-8 คนนะครับแล้วในตรงนั้นก็จะมีช่างหน้างานนะครับอย่างผมนะครับก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับคือใกล้ชิดตลอดเลย นะครับตอนนี้เราก็รอนะครับรอของมาไม่ว่าจะเป็น big bag ไม่ว่าจะเป็นกล่องแกเบียนไม่ว่าจะเป็น sheet pile นะครับคนขับแมคโครก็เริ่มล้าแล้วนะตอนนี้โอ้ทุกคนเหนื่อยกันมากเลยนะครับแต่เราสู้นะเพราะเรานัดผู้ใหญ่ไว้นะครับ7 โมงตอนนี้นะครับเราตอก sheet pile ขวางแล้วตอนนี้เราก็สามารถเอา รถนะครับรถกด sheet pile เนี่ยนะครับรถกด sheet pile เนี่ยที่ติดตั้งหัวไวโบเนี่ยมันหนักมากเห็นไหมตอนนี้นะครับเราต้องทำงานแข่งกับเวลาตีหนึ่งกว่าตอนนี้ก็ประมาณ ตีหนึ่งเกือบตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเราจะทำงาน protect ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะเราสามารถลงไปได้เกือบ10กว่าเมตรนะ12 เมตรแล้วเนี่ยเราก็ยื่นแขนไปเต็มที่เลยครับ เราก็ไปปักนะครับปักอีกฝั่งตรงข้ามเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยกัดฝั่งตรงข้ามถ้าน้ำกัดฝั่งตรงข้ามอีกแขน sheet pile ก็จะไม่พอแล้วการกัดก็จะทำให้ลำน้ำเนี่ยขาดมากขึ้นนะครับ เราจะปักนะครับ ปักเป็นแนวนะครับ เป็นแนว แล้วก็สังเกตดูนะครับ เราจะให้ผันน้ำตรงกลาง ทีนี้พอเราปักไปปุ๊บเนี่ย ตอนแรกเรากะว่าเราจะพอแล้วนะฮะ
คันน้ำมดได้แล้ว
แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ นะครับ แต่สังเกตดูนะระหว่างร่องของ
น้ำไม่พอ
sheet pile นะครับเนี่ยตี 3กว่าแล้ว ระหว่างร่องของ sheet pile เนี่ยน้ำก็จะกัดฝั่งนู้นไปเรื่อยนะ เราก็เลยตัดสินใจเอางี้ดีกว่าไม่กลับนะไม่กลับก็คือว่าเราจะต้องทำให้จบนะ แต่ประเด็นก็คือของหินก็จะหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใส่ได้เต็มที่แล้ว ทีนี้เราจะใส่แค่ ฝั่ง เราจะถมหินนะครับ ให้พอสัก1เม็ดให้ได้นะครับ จากนี้เราก็เลย ถมนะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เราเลือกด้านท้ายน้ำนะครับ เราก็ถมไปเรื่อยๆ ตอนนี้ sheet pile ก็ตอกไปนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ฝั่งนู้นเนี่ยไปเสริมนะครับ เพราะว่า sheet pile มันเก่าเราไม่สามารถเข้าเขี้ยวได้
ไป
ถ้า sheet pile ใหม่เนี่ยเข้าเขี้ยวได้นี่มันโอเคมากเลยตอนนี้นะครับ
ใส่มุมใส่มุม
รถ sheet pile เราตอก sheet pile หมดแล้ว ทีนี้สังเกตดูนะครับ ระหว่างช่อง sheet pile เนี่ย น้ำก็ผ่านได้ ทีนี้นะครับ น้ำที่มันผ่านช่องเล็กๆเนี่ย ความเร็วมันจะมากนะครับนะ Q เท่ากับ AV
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
นะครับ ถ้า A มันน้อยนะ V มันก็จะมาก พอ V มากมันก็ยิ่งกัดฝั่งนู้นไปอีกนะฮะ
เลยเมื่อกี้ยังดูไปโอ้โห
ทีนี้ถมเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ เพราะว่าคนงานกลับมาแล้วเนี่ยพวกผมนะครับอยู่กันเหลืออยู่ประมาณ
อ๋อนี่เดี๋ยวน้ำแห้งนี่พวกนี่
6 คน
รู้เลยว่ามันเท่าไหร่แน่
นะฮะ ก็เลยตัดสินใจนะครับใช้ กล่องแกเบียนนะครับมาผูก ทีนี้ไอ้กล่องแกเบียนเนี่ยสังเกตดูนะครับ ถ้ามันเราใส่เต็มมากเนี่ยมันก็จะขาดนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใส่เต็มได้
ลวดนี่มันสุดยอดจริงไหม
นะครับทีนี้เราก็ค่อยๆทีนี้
ผ่าน
เราจะ
นี่ว่าไปไหน
เนื่องจากหินมันน้อยแล้ว เราจะเอาแค่ช่วงเดียวพอ ก็คือด้านขวามือนะครับ ให้พอเครื่องจักรเนี่ยมันสามารถไปได้ ค่อยๆถมนะครับ สังเกตดูเนี่ยตอนนี้ตี 5นะครับ เรานัดผู้ใหญ่7 โมงเช้า นะตี 5แล้ว แต่การถมสังเกตดูนะ เราเริ่มมีความหวังนะครับนะ เราเริ่มเห็นหินโผล่แล้ว <coughs> นะครับ เราเริ่มเห็นหินโผล่แล้ว ทีนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามปรากฏว่ามันรอดนะครับ มันรอดปุ๊บเนี่ยเอ้ยเราต้องเอาตัวแกเบียนนะครับ ไปอุดช่องว่างตรงข้ามไม่ได้นะครับ เนี่ยอันนี้นะ อันเนี้ยนะ สังเกตดูนะครับ เราจะใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ เราจะใส่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเรานะครับ ไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไอ้ที่เราปัก sheet pile ไว้เนี่ย มันเริ่มกัดเซาะฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ มันเริ่มลอดใต้นะ ประมาณตี 5กว่าจะเกือบตี 5ครึ่งแล้ว นี่แหละครับ เราจะเอาไอ้กล่อง sheet pile สุดท้ายแล้วเนี่ย ไปใส่ระหว่างนะครับ ไอ้ ถนนที่มันพังด้านนู้นกับระหว่างช่อง sheet pile นะครับ ดูว่าจะใส่ได้ ถ้าเราใส่ได้ประมาณสัก2กล่อง sheet pile ก็คืออยู่นะครับ อันนี้เริ่มกล่องที่1แล้วนี่ประมาณ6:55นี่นะฮะผู้ใหญ่มาแล้วครับ ถ้าเกิดเราใส่กล่องตัวนี้ได้นะครับ ก็คือรอดแล้ว อันนี้คือกล่องที่2นะครับ เนี่ยผู้ใหญ่เรานัดผู้ใหญ่ไว้7 โมงนะครับ นะเดี๋ยวดูนะครับว่า ลุ้นหน่อยนะลุ้นหน่อยว่าไอ้ตัว แบ็คโฮมันจะพาไปได้ไหม นะฮะแต่ว่าไอ้ความกว้างมันก็นิดเดียวนะครับลุ้นว่าปรากฏใส่ได้นะครับ ใส่ได้ก็คือ6:55นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงที่ถือร่มนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ เรานัดผู้ใหญ่เอาไว้นะครับ ปรากฏว่าเราก็สามารถทำเสร็จได้ก่อน7 โมงเช้านะครับก็เรา ระหว่างไปถึงผู้ใหญ่นะครับ ก็ ทันพอดีนะครับ ชาวบ้านก็ happy ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีประโยชน์นะผมก็ลุ้นตลอดนะครับ พิมพ์มีประโยชน์ได้หน่อยครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ และเดี๋ยวมีอะไรผมจะมาแบ่งปันในช่องนี้อีก สวัสดีครับ